สวัสดีครับ ก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับนะครับเหรียญที่เรานะครับ sync มาได้แล้วนะครับ 1,097 เหรียญเนี่ยนะครับก็ต้องดูนะครับว่าเป็นเหรียญ Unica นะครับแล้วก็วงเล็บคำว่า sync นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ได้จากการ sync มานะครับก็หมายความว่าเหรียญนี้เนี่ยนะครับจะใช้นะครับในการซื้อสินค้านะครับผ่านแพลตฟอร์มของ Ovid Global ได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถนำไปเทรดได้นะครับเหรียญที่สามารถนำไปเทรดได้นะครับจะต้องเป็น Unica แล้วก็วงเล็บคำว่า Made นะครับซึ่งการที่จะได้เหรียญตรงนี้มาเนี่ยนะครับก็จะต้อง ซื้อนะครับเป็นเงินสดไปนะครับซึ่ง เหรียญจะสามารถนำมาเทรดได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับจะเป็นเหรียญที่เราเนี่ยสามารถซื้อของได้อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่าเราได้มาฟรีๆนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร นะครับโอเคนะครับแล้วก็บรรทัดล่างสุดนะครับก็คือ 219.50 ยูโรนะครับก็คือมูลค่าของเหรียญของเรานะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเหรียญของเรามีมูลค่าอยู่ที่ 0.2 ยูโร นะครับก็เอา 0.2 นะครับคูณ 1,097 นะครับก็จะได้อยู่ที่ 219 ยูโร นะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ยังฟังไม่ทันเมื่อกี้นี้นะครับก็ลองดูนะครับผมจะทำการ sync ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสมมุติว่า นะครับเป็นนะครับตัวกระเป๋าเดิมนะครับแต่เรา sync พอร์ตอื่นเพิ่มเข้ามานะครับก็ชื่อพอร์ตนะครับก็จะเป็นชื่อพอร์ตว่า 1 million 212นะครับอีเมลก็อีเมลเดิมนะครับแล้วก็คลิก send code เข้าไปนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะส่งโค้ดมาให้เราที่อีเมลนะครับก็ไปเช็คที่อีเมลนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะมีโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับก็ให้เราทำการ Copy มาเหมือนเดิม นะครับหลังจากนั้นก็นะครับให้เรานะครับมาใส่นะครับ username นะครับอีเมลนะครับแล้วก็โค้ดนะครับแล้วก็กดคำว่า verify นะครับมันก็จะขึ้นคำว่า verification successful นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราคลิกตกลงนะครับก็จะขึ้นหน้านี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ให้เราใส่ username อีเมล นะครับแล้วก็โค้ดตัวเดิมนะครับแต่ครั้งนี้คลิกคำว่า submit นะครับเมื่อเราคลิกแล้ว ก็จะนะครับ ขึ้นมานะครับ successful นะครับหน้าตาแบบนี้แล้วก็คลิกคำว่าตกลง นะครับเราก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็กดคำว่า swap นะครับเมื่อคลิกคำว่า swap เหรียญก็จะเข้ามานะครับเรากดคำว่าตกลงนะครับเหรียญก็จะเข้ามานะครับเราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผม sync มาทั้งหมด นะครับ เฉพาะกระเป๋านี้เนี่ย sync มา 4 พอร์ตนะครับก็คือพอร์ตแรกเนี่ย1,097 เหรียญนะครับแล้วก็มี 50 50 50 เหรียญอีก 3 พอร์ตนะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 247 เหรียญนะครับ เมื่อคูณ 0.2 ก็จะอยู่ที่ 249.5 ยูโร นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น นะครับการนะครับ sync เหรียญมานะครับสำหรับคนที่ไม่เคย sync นะครับ แต่เดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงก็ได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ sync ตัว BuyCoin มารอบแรกแล้วนะครับ แล้วก็ส่ง Google Form กลับไปเนี่ยนะครับ ก็จะได้อีเมลตัวหนึ่งกลับมานะครับที่นะครับเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ reference นะครับ ก็มี reference 1 กับ 2 ก็นะครับให้เราทำการ sync เหมือนกันนะครับ แต่เป็นการ sync นะครับจากกระเป๋าของ BuyCoin มานะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่คำว่า swapping นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า special voucher นะครับ อยู่ขวามือนะครับ ด้านบน นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะให้เราใส่ reference 1 กับ reference 2 นะครับ เราก็ copy นะครับ reference 1 กับ reference 2 จากอีเมลนั้นมานะครับ แล้วก็กดคำว่า submit นะครับ เมื่อเรากดคำว่า submit แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นนะครับคำว่า successful นะครับ เรากดตกลง นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ เมื่อจำนวนเหรียญขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างของพอร์ตที่มี 128 เหรียญนะครับ แล้วเราก็คลิกกดคำว่า swap นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าตกลงนะครับ หลังจากนั้นก็ลองไปเช็คเหรียญ นะครับที่เราได้นะครับ ก็ได้ตามจำนวนนะครับ ก็คือ 128.13 เหรียญ นะครับ ก็ ลองมาเช็คอีกทีหนึ่งที่หน้าแดชบอร์ดก็ได้นะครับ ก็ 128 เหรียญก็มีมูลค่าอยู่ที่ 25.62 ยูโรนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ